สวัสดีค่ะ งานบุญผะเหวดวัดภูเขาทองในปี 2566 นี้ กลุ่มศิลปินจิตรกรไทย ได้ริเริ่มโครงการศิลปะสัญจรเพื่อการให้และการมีส่วนร่วมเชิงวัฒนธรรม โดยนำศิลปินและกลุ่มผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนบ้านท่ามะไฟหวานจังหวัดชัยภูมิ ในระหว่างวันที่ 15-17 มีนาคมนี้ค่ะ
บุญผะเหวดนี้ก็ เป็นประเพณี อีสานนะเป็นประเพณีอีสานหรือว่าเป็นประเพณี ทำบุญนะเรื่อง การ ให้ทานของพระเวสสันดร แล้วก็ชาวอีสานของเราเนี่ยหรือว่า บ้านท่าไฟหวานของเราเนี่ยก็จัดมาทุกปีเนาะจัดมาทุกปีแล้วก็ มีตั้งแต่หลวงพ่อใหญ่นะหลวงพ่อคำเขียนเนี่ย ได้ นำพาญาติโยมนะ จัด บุญประเพณี บุญพระเวทมาทุกปีหลังจากงานปฏิบัติธรรมนะก็แสดงว่า ให้เห็นถึง ชาวบ้านหรือว่า ญาติโยมทั้งหลายนะรู้จักการให้ทาน เรื่องการให้ทานแล้วก็ ซึ่งปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่ เป็นปีที่ถือว่ายิ่งใหญ่นะก็มีทั้งกลุ่มศิลปินนะ ทาง จิตรกรไทยแล้วก็ทาง มหาวิทยาลัยหอการค้าก็ได้มาร่วมการแสดง ในบุญพระเวทในปีนี้ก็ถือว่าเป็นบุญพระเวทที่ สวยงามนะแล้วก็ยิ่งใหญ่ในปีนี้
ซึ่งวันที่ 15 นี้เป็นการจัดเตรียมสถานที่บริเวณลานไซนิโคตและทางเข้าวัด มีการตกแต่งธงหรือชาวอีสานเรียกว่าทุงรูปแบบต่างๆ ซึ่งทางกลุ่มจิตรกรไทยก็ได้เป็นตัวแทนนำทุงพระเวทที่มีผู้มีจิตศรัทธาวาดลงบนผืนผ้า จากหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโย และจากโรงเรียนหมู่บ้านเด็กมาร่วมตกแต่งด้วย รวมทั้งได้มาร่วมทำทุงกับชาวบ้าน โดยใช้วิธีการพิมพ์ภาพลงบนผ้า หรือที่เรียกว่าการซิลสกรีน ซึ่งออกแบบโดยดร.วิจิตร อภิชาติเกรียงไกร ศิลปินสาธารณศิลป์ เพื่อให้ชาวบ้านได้มีส่วนร่วม ขณะเดียวกันเรายังได้เรียนรู้วิธีการทำทุงใยแมงมุม และการตกแต่งสถานที่ในรูปแบบของชาวอีสานอีกด้วย
วันนี้เราทำงานที่เรียกว่าภาพพิมพ์สดนะครับ ภาพพิมพ์สดเนี่ยเป็นกระบวนการที่ผมใช้เทคนิคการพิมพ์ ทำเรียกว่า silk screen นะครับ เป็นเทคนิคที่ทำง่ายๆ แต่ว่ามีขั้นตอนของมันเอง ก็คือวันนี้เราจะต้องทำบล็อกนะครับ เราจะต้องเตรียมสีแล้วก็เตรียมอุปกรณ์อื่นๆ อย่างผ้าที่เราจะมาพิมพ์ นี้ก็พิมพ์สดเนี่ยมีประโยชน์อย่างยิ่งกับการทำกระบวนการทางสังคมนะครับ เช่นเวลาเราระดมคนมาพบปะกัน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านไหนก็ตาม แต่ครั้งนี้เราทำในด้านศาสนา เราทำในเรื่องของการแห่ผ้าพระเวทเนี่ย ผมคิดว่าเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะให้ชาวบ้านนะครับ ให้ศิลปินหรือผู้สนใจเนี่ยเข้ามาร่วมพิมพ์ภาพด้วยกัน เมื่อพิมพ์ภาพแล้วมันจะกลายเป็นธงนะครับ ทุกคนมีส่วนร่วมเนื่องจากการพิมพ์ภาพสดเนี่ยจะต้องช่วยเหลือกัน เช่นการจับชายผ้า พิมพ์เสร็จแล้วก็แห่ผ้า แล้วก็ติดตั้งผ้าตามความเหมาะสมต่อไป ส่วนในกระบวนแห่ก็จะเป็นริ้วขบวนที่มีธง ซึ่งถ้าผลิตจำนวนมากเท่าไหร่ก็จะได้ความสวยงาม มีสีสันของผ้าหลากสีก็จะทำให้ มันเกิดความพลิ้วไหว มีสีสัน มีการโบกสะบัดอะไรทำนองนี้ เราก็ วิธีคิดนี้ก็เลียนแบบกระบวนการ ภาพวาด แต่แทนที่เราวาดเราก็ใช้ระบบการพิมพ์ เพื่อให้เหมาะสมกับการทำงานกับสังคม กับชาวบ้านแล้วก็กับชุมชนครับ
ชาวบ้านท่ามะไฟหวานได้มีการเตรียมงานบุญตลอดเดือนที่ผ่านมา วันนี้แม่ออกมาร่วมล้อมวงทำดอกโนหรือดอกสโหนทำทุง ส่วนพ่อออกกับผู้นำชุมชนก็ขนฐานตั้งเสาไฟและใส่หลอดไฟส่องสว่างรอบบริเวณลานต้นนิโคต ตัดไม้ไผ่แห้งลำขนาดกำพอมือเพื่อทำคันห้อยตุงเดินถือในขบวนแห่อัญเชิญพระเวทเข้าเมือง ทำคันตุง20ต้นทำจอกกินน้ำร้อนสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม เมื่อทุกอย่างถูกจัดเตรียมพร้อมดีแล้วถึงวันสำคัญของชาวบ้านที่จะร่วมกันสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมร่วมแสดงพลังความศรัทธาในพระพุทธศาสนาในฐานะพุทธศาสนิกชน วันนี้จะมีพิธีกรรมและกิจกรรมต่างๆประกอบไปด้วยขบวนแห่พระเวท พิธีผูกแขนสู่ขวัญพระเวสสันดรนางมัตสี เจริญพระพุทธมนต์ เทศคาถาพัน ตลอดจนการแสดงเพลงพื้นบ้านและพระเวสสันดรชาดก ซึ่งการแสดงนี้ได้รับความร่วมมือจากสาขาวิชาศิลปะและธุรกิจการแสดง ร่วมกับสถาบันส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ค่ะสถาบันส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ก็ต้องขอบคุณตาวิเศษที่น่ารักนะคะ ได้เชิญชวน พวกบรรดานักศึกษาทุนดนตรีไทยนาฏศิลป์ให้มาร่วมด้วยช่วยกัน เราจะมาแสดง เพลงทรงเครื่องเรื่องพระเวสสันดรค่ะ เป็นการความจริงแล้วเป็นการแสดงที่ใช้ประกอบการเทศมหาชาตินะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะแสดงเหมือนกับเป็นมหรสพสมโภชให้ก่อนที่พระท่านเทศนะคะ ยกกันพิเศษพิเศษนะคะ ก็จะมีการทศพรค่ะนะคะ ก็มีรำที่สวยงามของนาฏศิลป์ มีการชูชก มีการกุมารค่ะ ต่อด้วยมัสซีนิดหน่อยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ เป็นเพลงอีแซวทรงเครื่อง ปกติเพลงทรงเครื่อง คือเพลงพื้นบ้านที่แสดงเป็นละคร มีปี่พาทย์นะคะ มีบทแสดง มีการเจรจา ตัวละครเนี่ยต้องร้องเอง พูดเอง แสดงเอง เพราะฉะนั้นเท่ากับเหมือนกับเล่นละคร จะต้องเก่งมาก แต่เขาจะต้องร้องเพลงพื้นบ้านได้ ปกติเราร้องด้วยเพลงฉ่อยนะคะ แต่ครั้งนี้ท่านจะได้ฟังเพลงอีแซว เพลงอีแซวที่มีจังหวะค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วผู้แสดงเราก็ได้คนพิเศษมาช่วย ได้ลูกสาวแม่ขวัญจิตศรีประจันมาช่วยนะคะ น้องสมหญิงค่ะ
เราจะไม่ทำงานแม่จะแทงหวยทั้งวัน เอา พูดถึงหวย จังได แทง872มันออก หากินตับมันออก873แล้วข้างล่างล่ะ ข้างล่างซื้ออีหยัง ข้างล่างคอยซื้อ63มันออกยัง มันออก73มันใครเสียใจ
อยากให้ทุกคนได้เห็นค่ะว่ากลุ่มเด็กกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้เขาก็ยังรักเพลงพื้นบ้าน เพราะว่าโดยเฉพาะเพลงพื้นบ้านภาคกลางเนี่ยค่ะ มันน้อยลงไปทุกวันนะคะ คนจะสืบทอดก็ยากมากค่ะ คนที่จะนิยมคนที่จะส่งเสริมเราก็น้อยมาก ต้องบอกว่าอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะ เพลงพื้นบ้านเขามีมานานนักเที่ยว ย แต่ประเดี๋ยวก็จะสูญหาย กระแสทุนกระแสทาน กระแสการกระแสกรรม มันพัดโหมหักหำวัฒนธรรมสูญหาย ถ้าหากว่าเราไม่ส่งเสริมนี่เราไม่เติมกันแต่งเอ้ยศิลปะการแสดงไทยจะอยู่ที่ใด เอ่ยแล้วที่ใด
วันนี้เป็นวันที่2ของการร่วมงานบุญผะเหวด จะมีพิธีแห่ข้าวพันก้อน เทศสังกาศ เทศมาลัยหมื่นมาลัยแสน ถวายภัตตาหารเช้า เทศมหาชาติ 13 กัน ถือเป็นการเสร็จสิ้นงานบุญผะเหวดเทศมหาชาติครั้งนี้
เป็นแม่บ้านค่ะคำว่าแม่บ้านก็คือทำทุกอย่างที่ทำได้ค่ะที่ช่วยเหลืองานพระอาจารย์ได้ ค่ะก็มาอยู่ที่นี่ได้20 กว่าปีเนาะก็เข้าวัดมาเรื่อยๆเพราะว่า มีความศรัทธามีความอยากช่วยมีความเป็นจิตอาสาก็อยาก ช่วยอยากทำทุกอย่างที่สามารถทำได้ ค่ะมันเริ่มจากจุดที่ว่าพระอาจารย์ประสงค์เนาะก็คือเรียกประชุม แล้วก็มอบหมายหน้าที่ของแต่ละคนว่า ผู้ชายทำอะไรผู้หญิงต้องรับหน้าที่อะไรบ้างแบ่งฝ่ายการทำอาหารการจัดเตรียมสถานที่ หรือว่าจัดเตรียมสิ่งของที่จะใช้ในงานหรือประดับประดาในงานเนี่ยค่ะ ทั้งกลางวันบ้างกลางคืนบ้างแล้วแต่ใครสะดวกแล้วก็มาช่วยกันอยู่ที่วัดก็มีค่ะก็ช่วยกันจนถึงวันสุดท้ายก็ยังทำกันอยู่ค่ะ ค่ะความสำคัญของบุญมหาชาติเนาะ มันก็เหมือนการสืบทอดพระพุทธศาสนาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานให้ได้รับรู้รับทราบเนาะโดยผู้เฒ่าผู้แก่สืบทอดมาถึงอย่างรุ่นของแม่เองก็ สืบทอดมาแล้วก็จะต่อไปถึงรุ่นหลานต่อๆไปเพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รู้ถึงเรื่องของพระพุทธเจ้าเนาะของเราว่าได้เริ่มต้นจากอะไรกว่าจะได้มาเป็นพระพุทธเจ้าที่มาสั่งสอนความดีความงามให้แก่พวกเราชาวพุทธนะคะก็เลยคิดว่านี่คือทุกอย่างที่พวกเราร่วมกันทำก็คือด้วยใจรักศรัทธาเนาะ ศรัทธาในพระพุทธศาสนาศรัทธาในพระพุทธเจ้าค่ะ ก็เลยร่วมด้วยช่วยกันโดยที่ไม่ได้คิดอะไรค่ะจะเหนื่อยยังไงก็สู้ <laughs> ถึงวันนี้ ก็เหนื่อยแต่ว่าภูมิใจอย่างเมื่อวานในขบวนแห่เนาะถึงจะเหนื่อยแต่พวกเรา พอใจเนาะมันความเหนื่อยมันก็หายไป
ขอผิวเนื้อนวลละอองดั่งทองทา
จะไปกับพี่ หรือไม่ไป
หนใด หม่อมฉันจะตามไปรับใช้เพคะ
โถแม่คุณ ช่างน่าสงสารจริงๆ กัณหาชาลีก็น่าเอ็นดู แล้วหม่อมฉันจะทนคิดถึงหลานได้อย่างไรเพคะ
ทำมันนี่นี่แม่ว่ากินตับนั่น มันมาลุมกันด่าด่าด่ายังไม่พอนะพี่
มันเฮ็ดอีหยังอีก
มันลุมตบน้อง
มันเป็นยังไง
นายอีตุยอึกลึงหมดเลย น้องประพฤติตัวดีกลับถูกตีถูกด่า มันให้ปวดร้าวอุราไม่รู้จะทำอย่างไร หัวอกระทม ทุกข์ถมพระทัย
เด็กเป็นเล็กหรือจะพูดหลักผู้ใหญ่ไปไหนมา ไป ไป รางวัลนะ แก จะเชียร์ยกมือไหว้ โอ้ โอ้ โอ้
จะพานำสวด
เขาจะทำอะไร
วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อย่าให้ขาดนะลูก
วันนี้ทางวัดภูเขาทอง นำโดยท่านเจ้าอาวาสตลอดพระสงฆ์ทั้งหลาย พร้อมด้วยชาวบ้านท่ามะไฟหวาน
บัดนี้หน้าที่ของพระนางผุสดีมาถึง อาตมาภาพก็จะได้ดำเนินตามบุพประโยคของตน มันเกิดกับกระหม่อมฉันแล้วจังซี่ กระหม่อมฉันก็ปรารถนาจะลงไปในเมืองมนุษย์โลก ก็บ่มีข้อยกเว้นให้กระหม่อมฉันได้แน่บ่เสด็จพี่
บ่มีผู้ใดอยากไปเกือกกลัวมนุษย์โลกดอก
อิมานิ มะยัง ภันเต จตุปัจจยานิ
สาธุ
ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ร่วมสนับสนุนให้ศิลปะมีส่วนร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ศิลปะเพื่อการให้ของกลุ่มศิลปินจิตรกรไทยจะไปจัดกิจกรรมอะไรที่ไหน อยากให้ทุกท่านติดตามในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ